นะขออนุญาตเนาะให้บาโบอธิบายถึงการเฝ้ากูโบได้ไหม ถ้าได้วิธีการเฝ้านี่แบบไหน มีคนเฝ้ากูโบนั่งอยู่ที่ศาลาแต่หลุมมายัดอยู่ไกลจากศาลากูโบใช้ได้ไหม
ท่านสามารถร่วมเป็นส่วนหนึ่งเพื่อการเผยแพร่งานศาสนาออนไลน์ได้ที่ ธนาคารกสิกรไทย นายฮาสัน หมานละโต๊ะ เลขบัญชี 097-2-77983-0
จริงๆคลิปที่ยาวๆพี่น้องไปเปิดติดตามฟังได้เนาะเกี่ยวเรื่องการเฝ้ากูโบเนี่ย มีหลักการรายละเอียดมากมาย เนาะรู้สึกว่าผมก็เคยพูดเคยตอบไปแล้ว เพราะว่า อินนันเมาตานิยุฟตานูนาฟีกุรุกูบูริฮิมซับะอันติวานี่เนาะ หะดีษที่ระบุว่าผู้ตายนี่ถูก สอบสวน อยู่ประมาณ7วัน ก็มักจะมีการเฝ้ากูโบ หลักใหญ่ๆนี้ในมาติยาโรที่เราเรียนกันก็มีพี่น้องเรื่องการเฝ้ากูโบนี่ก็ตามเช็คก็ดีเลยกัน เนาะท่านก็ตอบว่าไอ้เฝ้ากูโบนี่มันไม่มีในหลักการพี่น้อง แต่เราไม่ได้ใช้ให้ไปเฝ้า แต่เล่นง่ายๆว่าไปอ่านกุรอานที่กูโบนี่นะอยู่ในหลักการของศาสนา แล้วถ้าคนนั้นไปอ่านกุรอานไม่ลบบานล่ะพี่น้องได้ แล้วถ้าไม่ลบทำหรือนอนที่กูโบได้ การนอนแล้วนี่พี่น้องก็ไม่กางเต็นท์มั่งนี่น้ำค้างเนาะฝนมันจะตกใส่ก็เลยกาง ถือว่าเป็นการกระทำได้ เนาะรายละเอียดพี่น้องก็ อินชาอัลลอฮ์นะไปเรียนในตัวบทนะหรือพี่น้องฟังจากคลิปที่ยาวๆไปก่อน แต่ที่พี่น้องถามตรงนี้มันมีมุมหนึ่งว่าคนที่เฝ้ากูโบนี่ นั่งไกลจากหลุมเนี่ย ตรงนี้พี่น้องจะได้หรือไม่ จริงๆแล้วการเฝ้ากูโบนี่คือการอ่านอัลกุรอานการซีเกตแล้วกะฮะดียะห์ภาคผลบุญไปยังมัยยิด แต่พิเศษ นะพี่น้องว่าถ้าเราไปตั้งเครนัง เฝ้ากูโบอยู่ไกลๆหลุมนี่ อินดันไม่ยิด ข้อพิเศษมันก็คือถึงแม้ว่าเราไม่เนียดให้สักทีก็ตาม แต่ผลบุญความดีความบารอกัตเนี่ย ถึงไปยังมัยัด โดยปริยาย ถ้าเมื่อว่าไอ้เครนังหรือล่าที่เรานั่งนี่พี่น้องตั้งอยู่อินดันไม่ยิดอยู่ไกลๆลุ่มกูโบไกลๆไม่ยิด ถ้าพี่น้องลองคิดเล่แล้วนะถ้าซาลานั่งอยู่ตรงนี้เลยมัยัดอยู่ โอ้ ไกลไปแล้วนี่ไอ้นี่จำเป็นจะต้องเนียน จำเป็นจะต้องเนียน เพราะในมัซฮับชาฟีอียะห์ที่เรายึดถือนั้นพี่น้องพวกอัศฮาบชาฟีอีนี่ ได้ตั้งงงคำพูดของอิหมัมชาฟีอีเอาไว้แล้ว ซึ่งท่านอิหมัมชาฟีอีนี่นะรอฮิมะฮุลลอฮุตะอาลานี่ ท่านบอกว่าอ่านกุรอานนี่ไม่ถึงไปยังคนตายเนี่ยโดยอาศัยอายะห์ว่าอัลไลซาลินอินซานอิลลามาซะอา ไม่มีแล้วสำหรับมนุษย์นี่ ไม่ได้รับแก่มนุษย์อิลลามาซะอายกเว้นสิ่งที่เขาขวนขวายเอาไว้ ท่านอิหมัมชาฟีอีบอกว่าอ่านกุรอานนี่จะไม่ถึงนี่ แต่ในบางริวายัตที่ว่ารายงานนาการมาจากคำพูดอิหมัมชาฟีอีเองนี่แกบอกว่า เขาบอกว่าอิหมัมชาฟีนี่บอกว่ารักชอบที่จะมีการข้อต่ำที่กุโบร์มีการข้อต่ำให้กับมัสยิดในการอ่านกุรอาน พอเกิดขัดแย้งพนีนี้พี่น้องอัศฮาบของชาฟียะมาตั้งงงว่าที่อิหมัมชาฟีว่าไม่ถึง และการอ่านกุรอานถึงนี่มันอยู่พันนี้ อัศฮาบชาฟียะมาตั้งงงว่าที่อ่านกุรอานปะพุลบุญ ไม่ถึงนั้นพี่น้อง นะ ก็คือเราไม่ได้กระทำอยู่ในสามรูปแบบ แต่ถ้าอยู่ในสามรูปแบบนี้ถือว่า หนึ่งก็คืออ่านกุรอานแล้วนี่มีการเนียน อ่านฟาติยะห์อ่านกุลวัลลอฮ์อ่านอายะห์กุรอานได้ก็แล้วแต่พี่น้อง อ่านเสร็จเนี่ย เราก็นึกในใจเราก็เนียดในใจว่ายาอัลลอฮ์นะฝากกุลบุญนี้และของการอ่านกุรอานนี้แหละ ฉันฮะดียะห์มอบให้แก่ รูห์ดวงวิญญาณของคนนั้นคนนั้นให้ป้าของฉันมาของฉันคนนั้นคนนั้นคนนั้น ถ้าเรามีการเนียดพี่น้องไอ้นี้ ถึง นี่ สองเราไม่เนียดก็จริงพี่น้องแต่มีการขอดุอา พออ่านกุรอานเสร็จอัลลอฮุมมะญะอันซาวาบะมากอรอนาฮูฮะดียะตัลลิรูฮี โอ้อัลลอฮ์ ท่านจงทำให้ผลบุญของสิ่งที่เราได้อ่านมาและคดีนี้ ฮะดียะตัลลิรูฮี ฮะดียะห์ให้กับรูห์วิญญาณของคนนั้นคนนั้นคนนั้น อันนี้ถึงพี่น้อง สาเหตุเพราะว่าดุอา สามสาเหตุที่สามก็คือการอ่านกุรอานนั้นอินดันไม่ยึดเคไกลๆกับมายัดริมหลุมกูโบเลยพี่น้อง อ่านเสร็จเลยก็ยกขึ้นไปเนียดกาไม้พี่น้อง อ่านดูอาให้กาไม้ อันนี้ก็ถึงเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นทางที่ดีที่เอาล่าพี่น้องนะท้าวฟาโบนั้น เครเตียงก็คือยกมาใกล้ชิดกับหลุม เลยก็ อยู่ในบริเวณอินดาดีซีซีไกลๆนั่นแหละพี่น้อง จะเอาล่าดีเลิศกว่า นะ แต่ถ้าว่าพี่น้องว่านั่งอยู่ล่าตรงโน้นมายัดฟังอยู่ตรงนี้ถ้าพูดถึงว่าได้ไหมมันก็ได้เหมือนกันเหมือนบอกมาเลย เนาะวัลลอฮ์ นะสุดท้ายนี้พี่น้องนะก็ <coughs> ขอขอบคุณพี่น้องทุกๆท่าน ที่ให้การสนับสนุน ถ้าหากว่าเราทั้งหลายให้การสนับสนุนเราทั้งหลายช่วยเหลือกัน นะแน่นอนนะในงานศาสนาก็เราจะดำเนินต่อไปข้างหน้าอย่างมั่นคงและถาวร นะเพราะฉะนั้นเรือพี่น้องนะต้องวิ่งกับในน้ำต้องวิ่งในทะเลนะเพราะฉะนั้นเรือวิ่งบนนู้นก็เป็นไปไม่ได้ นะน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งปลา นะเพราะฉะนั้นตั้งผมและก็ทีมงานทุกคน อยากจะขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านที่ให้การสนับสนุนโดยดีตลอดมา และโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะพี่น้องที่ให้การโอนเข้ามาหรือว่าช่วยเหลือในเพจของเราเป็นประจำในทุกๆวัน ที่เข้าทางบัญชี อัลฮัมดุลิลละห์พี่น้องขอขอบคุณพี่น้องทุกท่าน แล้วแต่กำลังความสามารถของพี่น้อง เราไม่ได้มีการกำหนดค่าเกณฑ์ตรงนั้นพี่น้อง อยู่แต่ความอิคลาสนะอยู่ที่ความ บริสุทธิ์ใจนะของพ่อแม่พี่น้องทุกท่าน ขอให้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาตอบแทนผลบุญคุณงามความดีของพี่น้องทุกท่าน และหวังเป็นอย่างยิ่ง จะได้รับ ฝากผลบุญจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในวันอาคิเราะห์ นะวะบิลลาฮิตตอฟิกวัลฮิดายะห์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
สนับสนุนโดย ผงชาลาซิสใครชงก็อร่อย หมอยาคลินิกฝังเข็มครอบแก้วยาจีน รับรักษาแบบแพทย์แผนจีน นายิบหนังไก่ระเบิด อร่อยเลิศระเบิดทุกคำซัมซัมแฟมิลี่ช็อปจำหน่ายสินค้าราคาโรงงาน โรงตีมีดบางแก้ว 81 รับทำมีดการเกษตรทุกชนิด ตั้งอยู่หน้าโรงเรียนบางแก้วพิทยาคม อำเภอบางแก้ว จังหวัดพัทลุง สนใจสินค้าและบริการโทร 086-289-1906 บริหารงานโดย ช่างมะโสมยีถมัน คุณภาพเหนือราคาต้องมีตรา 81 เท่านั้น